จุ่มกาฬสินธุ์อีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยนะจ้า ดอกงามๆ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ตาก่อนค่ะ เดี๋ยวจุ่มใหญ่ขึ้นให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ป๊าด เงานี้ไหมคะพี่น้องเบิ่ง ใต้ดอกขาวจั๊วะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง บ่ขี้ร้ายเด้อค่ะ พุ้นนะ สวยมาก เดี๋ยวปาดเอาขาเลยค่ะพี่น้อง เก็บง่ายๆ เลยค่ะ สวยงามเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดหนูนี่แหละค่ะพี่น้อง งามๆ เลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง ขายาวๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งขมเฮา สวยงามเลยค่ะพี่น้อง ใส่ตาก่อนค่ะ ดอกงามคักงามแน่ หมานอีกแล้วจ้าพี่น้อง หมู่หนึ่งค่ะพี่น้อง บ่ไปนำกันก็สิน้อยใจเนาะ <laughs> ว่าไปเด้ โอ้เนาะ แต่ดอกงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกม่วงๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ ขายาวๆ ค่ะพี่น้อง ท้องขาวๆ กี่หน่อย โอ้ หักซ้ำ ยังเชื่ออยู่นี่แหละคันเด้อ ดอกทางในก่อนจ้ะ โอ้ ปวด แน่นคัก นี่ค่ะ ดอกม่วงๆ ค่ะพี่น้อง นี่ก็จุกหนึ่งค่ะ หมู่เป็นหมู่อีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ ทางไหนก่อนเนาะ มา มา มาลูก ลองขาวๆค่ะ ใส่กะต่าก่อนค่ะพี่น้อง ทำมางามพี่น้องเอ้ย ใส่กะต่าค่ะ ดอกม่วงๆ ดอกน้อยมันถืกฝนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บานค่ะ แต่ว่าก็พอเอาแล้วค่ะพี่น้อง คันบ่เก็บก็เน่าถิ่มมาซื่อเนาะค่ะ แกงก็แซ่บอยู่ โอ้ งามอยู่ดิ นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งขมค่ะพี่น้อง รอบนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ว่าม่วงๆเลยค่ะพี่น้อง พอแกงแซ่บนี่แหละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ